สุขของเราที่บ้านของเรา โนนเมานคร บ้านข้างนา ปลูกไว้ข้างนาเพื่อเอาไว้พักผ่อนอยู่กับแปลงนา อยู่กับต้นข้าว โอ้ สระคือหกซะหน่อย เกิน อันนี้เพื่อนสมาชิกกำลังลงตาข่าย <laughs> โอ้ น้ำเลิกเติบเด้ ตองวิน ลงแล้วบ่ อ๋อ โอเค โอเค แน่นอนแท้ว่ะ มี <laughs> โอ้ แน่นอน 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 ชิวๆ เลย ชิวๆ เลย นาข้าวนาเรา ปี 66 ตรงกับวันที่ 16 กันยา 2566 แบบนี้เลย เพื่อนๆ มาเที่ยวบ้านด้วย ปั่นจักรยานด้วย พรุ่งนี้ปั่นพิชิตมอหินขาว 17 กรกฎาคม